น้องสาว
ค่ะ
พาทัวร์มอให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดี ได้ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเลิฟค่ะ หรือว่ารักเอยก็ได้
อ่าทำ TikTok หรือเปล่าเนี่ย
ไม่บอก
เออผมว่าหน้าคุณคุณคุณนะเนี่ย
จริงเหรอ
อยู่อยู่ปีไหนแล้วฮะ
อยู่ปีหนึ่งค่ะ
อยู่ปีหนึ่งแล้วนะเอาไว้เราเดินไปคุยไปดีกว่าตอนนี้เรียนอยู่เอ่อคณะอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะสาขาการสื่อสารและสื่อใหม่
โอ้ย
อยู่มุ่งเน้นสร้างแบรนด์ influ
เฮ้ยเฮ้ย influ อย่างนี้ เต้นได้
เต้นหรือเปล่า เต้นหรือเปล่า
ก็อาจจะได้หรือเปล่า
นี่ฝึกเต้นมานะเนี่ย
เอ๊ะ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  งั้นขอสักเพลงได้ไหม
ได้ค่ะ
Cuando estaba martillando.
เฮ้ยคุณนี่ใช้ได้เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอเอวหวานป่ะเอวหวานป่ะหวานป่ะ
โอ้คือคือคุณคุณ แล้วแล้วคุณเต้นได้ไหม
มัน basic เกินไปสำหรับผมอะ
โอ้โห
โอ้โห งั้นงั้นเอางี้ผมผมฝากน้องผมไปคนหนึ่งนะคือน้องผมเนี่ยอยากเป็น
ได้ค่ะ
influ คนนี้น้องผมเองเขาอยากเป็น influ
การเป็น influ เนี่ย เราต้อง
อ่าถือถือให้กูด้วย
concentrate กับกล้อง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
Conmigo andaba martillando.
เอ็งเอ็งเด้งไม่ถูกอ่ะ เอ็งเอ็งหันข้างไป เอ็งหันข้างไป
เด้งเด้งเด้ง
เอ็งได้อย่างงี้ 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 งี้ งี้ งี้
อ่ะช่องชื่ออะไรคะ ถ้าสมมติมีช่อง
ขายคนนี้ไม่ได้ขาย
อ๋อ
อ่านี่คุณเลิฟงั้น
ค่ะ
เดี๋ยวผมให้คุณพาผมไปเรียนที่คณะของคุณได้ไหม
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมกับตู่เนี่ยจะไปเรียนกับคุณเลย
ได้
โอเคโอเคไปไป
แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราไม่ได้เรียนกันที่คณะวันศุกร์ของสร้างแบรนด์ influ จะมาเรียนที่ไดมอนด์ฮอลล์การเรียนรวม sec ใหญ่ก็คือทั้งหมดทุก sec มารวมกันวันนี้
เหมือนเขาเหมือนเขาจะมีวิทยากรด้วยหรือเปล่า
ใช่ เป็นวิทยากรจากข้างนอกมาสอนทุกวันศุกร์เลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง
คุณเลิฟครับผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ดูช่องอยู่ตอนนี้อาจจะกำลังคิดอยู่ว่าคุณมีคนในใจหรือเปล่าครับ
ค่ะ อืม ก็ มีค่ะ มี
อุ้ยอย่างนี้อย่างนี้จีบไม่ได้แล้วนะแล้วแล้วแล้วคุณล่ะครับมีคนในใจหรือเปล่าครับ
이건 누가 봐도 사랑일 텐데.